อานิสงส์นะครับของการบริจาคเลือดนะครับแล้วก็บริจาคร่างกายนะครับเป็นอย่างไรนะฮะมีเพื่อนๆเขียนถามมานะครับว่า ไปบริจาคเลือดมาครับแล้วก็อีกท่านก็ไปบริจาคร่างกายมาครับก็อยากทราบแบบรายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่ารู้ได้อย่างว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นเพราะว่าเลือดได้เหมือนกับถ่ายเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับบางท่านก็บริจาคครั้งแรกนะฮะก็รู้ได้อย่างว่าร่างกายโอเคครับผิวพรรณสดชื่นขึ้นนะครับมันเสมือนกับว่าเลือดคล้ายๆกับน้ำมันเครื่องนะฮะเวลาที่เราเปลี่ยนเลือดนะครับก็น้ำมันเครื่องใหม่ๆทุกอย่างเซลล์ใหม่ๆยีนใหม่ๆมันก็ผสมแล้วก็ก่อตัวให้ได้เกิดความสดชื่นในร่างกายแล้วก็ผิวพรรณนะครับทีนี้ครับถ้าตามหลักในเรื่องของความเชื่อแล้วก็ในเรื่องความเข้าใจนะครับที่เราทราบกันมานะครับมีอะไรบ้างนะครับเรียบเรียงให้ฟังดังนี้ครับเขาบอกว่าอย่างแรกนะครับใครที่บริจาคนะครับเลือดนะหรือว่าร่างกายนะครับถ้าเรานึกถึงนะครับศีลห้าสิ่งข้อแรกคือเรื่องของการ ไม่ฆ่าสัตว์ถูกไหมฮะเขาบอกว่าถ้าฆ่าสัตว์นะครับจะทำให้อายุไขนะฮะบั่นทอนลดลงนะครับเหมือนกับ action กับ reaction พอทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นคุณไปตัดอายุของสัตว์นะครับแทนที่เขาจะอยู่กันจนแก่เฒ่าก็ไปตัดเนี่ยมันก็จะทำให้อายุเรานะครับย้อนกลับไปเหมือนกันคืออาจจะ ไม่อายุไม่ยืนนี่คือตามความเชื่อนะครับส่วนบอกว่าถ้า รักษาสัตว์ดูแลสัตว์นะฮะหรือว่าบริจาคอะไรที่ช่วยทำให้ร่างกายนะครับไม่ว่าคนหรือสัตว์เอาจริงๆแล้วนะฮะมีความแข็งแรงแล้วก็อายุยืนนานขึ้นก็จะอานิสงส์นะครับมันก็ย้อนกลับมาทำให้เรานะครับเป็นที่ ร่างกายรวมถึงอายุไขนะครับก็มีโอกาสที่จะพ้นเคราะห์นะครับจะบอกว่าอายุยืนขึ้นอะไรนี่มันก็จะพิสูจน์ยากนิดนึงนะแต่ว่าเขาบอกว่าตามความเชื่อก็จะพ้นเคราะห์นะครับหรือว่าถ้ามีเคราะห์อะไรที่ร้ายๆมันจะบรรเทาลงหรือว่าจากร้ายกลายเป็นดีอะไรประมาณแบบนี้นะฮะส่วนบอกว่าถ้าเบียดเบียนสัตว์ทำให้ร่างกายมีโรคภัยมากนะครับเมื่อสักครู่นี้ตัดรอนอายุสัตว์หรือว่าอายุนะครับสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามนะฮะก็เลยอายุสั้นนะหรือว่าสั้นลงจะมากน้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเบียดเบียนนะฮะก็จะทำให้มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ใน ชาตินี้หรือชาติหน้าอะไรก็แบบนี้นะครับที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้า ตรงข้ามกันบริจาคเลือดนะครับมันก็จะเกิดอานิสงส์ในมุมของการทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็รวมถึงเรื่องของ เรียกตามความเชื่อเนาะเลยทำให้ร่างกายนอกจากแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคร้ายหรือโรคอะไรที่ควรจะมาหรือว่าควรจะมีใหญ่โตอาจจะลดลงแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าถ้าบริจาคร่างกายก็จะอีกมุมนึงนะครับคือจะเป็นอานิสงส์เรื่องของการที่ ตัวเรานะครับก็จะบางคนบอกว่าอายุขัยดีขึ้นบางคนบอกว่าเคราะห์ร้ายใหญ่ๆมันหายไปเพราะว่ามีเรียกว่าทำอะไรที่ดวงมันตกหนักๆนะครับแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะครับเราทำทุกอย่างที่เราควรทำในชีวิตประจำวันนะครับการแก้ปัญหาต่างๆแล้วนะครับบางท่านใช้วิธีการบริจาคร่างกายเลยนะเหมือนกับว่าไฟล์ข้อมูลของตัวเราอันนี้รู้สึกว่าดวงมันแย่มากหรือว่าชีวิตมันตกต่ำนะครับบางคนต่ำต้อยต่ำตมอะไรแล้วแต่ที่จะให้คำนิยามตัวเองในสภาวะนั้นๆหรือในยุคช่วงนั้นๆนะครับก็จะ ไฟล์ข้อมูลนั้นก็ถูก บริจาคไปแล้วนะครับมันเหมือนกับร่างใหม่นะเหมือนกับการตั้งชื่อใหม่เหมือนกับอะไรที่เราทำอะไรใหม่ๆกับชีวิตเรานะครับมันก็จะมีไฟล์ใหม่ๆเข้ามาอะไรประมาณนี้มันก็เลย มีความเชื่อว่าจะทำให้เคราะห์ร้ายใหญ่ๆลดลงนะครับอายุถ้าบอกว่าตัดรอนหรือว่าถ้าอายุจะสั้นมันก็จะมีโอกาสที่จะยืดได้นะครับอยู่ที่บุญนะครับกุศลแล้วก็การทำชีวิตของเรานะครับ ในยุคนั้นๆแล้วก็ในชาติภพนั้นๆด้วยนะไม่ใช่ว่าจะบริจาคร่างกายอย่างเดียวหรือบริจาคเลือดอย่างเดียวแล้วชีวิตจะดีขึ้นทุกอย่าง perfect เลยนะฮะบางทีมันก็ต้องมีปัจจัยอื่นๆผสมถูกไหมฮะแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตด้วยนะครับเพราะว่ากินอยู่หลับนอนก็อาจจะต้องปรับนะครับให้ดีขึ้นเพราะว่าอย่างคนที่จะบริจาคเลือดนะครับหรือบริจาคร่างกายเนี่ยเราใช้เลือดเราไปให้ผู้อื่นนะครับแข็งแรงขึ้นเราก็ต้องสร้างน้ำมันเครื่องให้มันมีความบริสุทธิ์มากที่สุดถูกไหมฮะก็เลยแนะนำว่าถ้าสมมติจะชอบบริจาคเลือดหรือว่าถ้าอยากบริจาคเลือดช่วงนั้นๆนะครับดูแลเรื่องอาหารการกินนะครับอะไรที่ควรทานไม่ควรทานนะฮะเลือดเราจะได้มีประสิทธิภาพให้ผู้อื่นได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยบางท่านเนี่ยเวลาเขาบริจาคร่างกายนะครับ บางทีร่างกายเขาเรียกว่าจะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่การดูแลร่างกายตั้งแต่วันที่บริจาคนะครับเขากลัวว่าร่างกายเนี่ย บางท่านคิดแบบนี้นะกลัวร่างกายนี้จะมีโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าทำให้ร่างกายสมบูรณ์ที่สุดเพื่อ เวลาไปให้นักเรียนแพทย์หรือว่าคุณหมอได้ทำการเป็นเหมือนครูใหญ่นะครับดูพิสูจน์ร่างกายหลังจากที่เราไม่อยู่แล้วนะฮะก็จะได้มีความสมบูรณ์ที่สุดนะครับกลับกลายเป็นคนที่อายุยืนมากที่สุดนะคนที่บริจาคร่างกายเพราะว่าเขากลัวว่าร่างกายจะไม่สมบูรณ์หรือว่าจะร่างกายจะไม่เรียกส่งต่อนะฮะให้นักเรียนที่ได้พิสูจน์ร่างกายของเรานะครับมัน มีความครบถ้วนในองค์ประกอบนะครับมากที่สุดกลับกลายเป็นคนอายุยืนแข็งแรงร่างกายดีจิตใจดีเพราะว่าทั้งดูแลร่างกายทั้งดูแลเรื่องของอาหารการกินแล้วก็ดูแลเรื่องจิตใจ อายุยืนได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือผลพวงนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดครับของการอานิสงส์การบริจาคเลือดนะครับถ้าในตำราเลยก็เลยเขียนนะครับ ถ้าตามพุทธศาสนาเขาเรียกว่าเป็นอุปบารมีนะครับคือ ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของ ร่างกายมนุษย์นะครับและนะ มีโอกาสรู้ว่าเป็นที่รักของเทพเทวดานะครับเหมือนกับว่า ดวงจิตของเรานี้เนาะเป็นผู้ที่เมตตามีคนที่เป็นคนที่กรุณาในเรื่องการช่วยเหลือสรรพชีวิตหรือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับก็เลยเป็นที่รักของเทพเทวดานะครับไปไหนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อันนี้คือความเชื่อแต่ว่าง่ายๆคืออาจจะมีแคล้วคลาดนะครับคราใดที่ชีวิตจะแย่คราใดที่จะตกต่ำที่สุดนะครับมันจะมีกระมือที่มองไม่เห็นนะ มันคือบุญบารมีอีกประเภทหนึ่งนะฮะที่เราอาจจะ เคยสัมผัสได้นะครับใครที่ชีวิตนะฮะลองนึกตัวเราเองนะคราใดที่ทำท่าจะไม่ดีหรือทำท่าจะตกต่ำที่สุดนะครับแล้วก็คิดอะไรไม่ออกเลยในการ หาทางแก้ทางออกแล้วอยู่ดีก็มีทางแก้ทางออกอยู่ดีชีวิตดีขึ้นอยู่ดีมีคนช่วยเหลืออยู่ดี สถานการณ์ผ่อนคลายแล้วก็เรื่องร้ายๆมันหายไปแบบ ปาฏิหาริย์ก็มีนะครับหรือว่าหลุดรอดพ้นจากเคราะห์นั้นได้แบบไงก็ไม่รู้งงๆเหมือนกันอะไรแบบนี้นะฮะนี่คือการสะสมบารมีอย่างหนึ่งคือการช่วยเหลือร่างกายช่วยเหลือ มนุษย์ด้วยกันเองหรือว่าช่วยเหลือสรรพสัตว์นะครับทั้งหลายครับนี่คือทั้งหมดครับของการบริจาคเลือดแล้วก็บริจาคร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเป็นกุศลครับอย่างน้อยนะครับมันจะพิสูจน์ได้ไม่ได้แต่ร่างกายและจิตใจเรามีความสุขในการที่เราจะช่วยเหลือแล้วก็บริจาคแล้วก็ทำให้ผู้อื่นได้มีอายุยืนแล้วก็แข็งแรงขึ้นนี่ก็มีความสุขอีก แบบทันใจได้แล้วเนาะวันนี้ลาไปก่อนครับโชคดีครับสวัสดีครับ